สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกครับ คือตั้งใจจะมาหาดู ดอกกระเจียว เพราะเห็นที่อื่นเห็นในช่อง YouTube เขาลงเอาไว้เห็นมีที่อื่นเขาออกดอกบานกันแล้ว แต่ที่นี่ยังไม่มีเลยครับ หากระเจียวไม่เจอก็มาเจอต้นปรง บริเวณนี้เป็นป่าหินครับ แล้วก็จะ มีต้นปรงขึ้นเยอะ ปรง แต่ ทางภาคเหนือเรียก มะพร้าวเต่า ทางภาคใต้เรียก มะพร้าวเขาหรือว่ามะพร้าวพระ ถ้าเวลาเขาออกดอกแล้วดอกเขาจะ เป็นดอกใหญ่คล้ายๆลูกสับปะรดเลยครับ ใบก็จะคล้ายๆใบไม้ พลาสติกเลยครับ ถึงเวลาออกลูกลูกเขาจะเป็นคล้ายๆเป็นทลายคล้ายๆคล้ายๆลูกปาล์มน้ำมันนะครับ แต่ก็นานๆจะเห็นออกลูกสักครั้งหนึ่ง ลูกแก่จะสีเหลือง รูปทรงลักษณะเขาจะคล้ายๆมะพร้าวย่อส่วนนะครับ ไม่เจอดอกกระเจียวสักดอกเลยครับ ก็เลย เก็บต้นปรงมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ต้นนี้สงสัยจะตายไฟไหม้ คือปรงนี้จะเป็นต้นไม้ที่ทนไฟได้ดีมากนะครับ ที่เราเห็นดำๆเนี่ย เกิดจากรอยไฟไหม้ครับ เวลามีลูกนะลูกเขาก็ถ้าคนทำเป็น เขาจะเอาไปทำทำขนมกินได้ครับลูกปรง แต่ต้องคนทำเป็นต้องรู้รู้กรรมวิธีในการทำด้วยครับ ก็เก็บภาพบันทึกภาพ ป่าไม้ในช่วง ที่มีฝนตกชุก ใบไม้เขียวขจี มองแล้วก็สดชื่นครับ เอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ